สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้เรามีรถ แนว cruiser หรือว่าเรียกแนว chopper ดี มันเป็น cruiser แล้วกันนะ ซึ่งตัวนี้ไม่เคยได้มาขายนะครับคันนี้จังหวะได้มานะครับ ราคาดีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวฟังเรื่องของราคากันนะครับ เป็น Kawasaki Vulcan S นะครับ ซึ่งมีรหัส S ตัวหลังด้วยนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็น ABS แล้ว จริงๆ Vulcan เนี่ยมันจะมีทั้งตัวธรรมดาไม่มี ABS กับตัวที่มี ABS นะครับ คันนี้เป็นรถมี ABS เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นรถปี 2015 นะครับผม รถสีขาวสีเดิมทั้งคันนะครับ มีอุปกรณ์ตกแต่งบ้างนะครับ ที่นอกเหนือจากโรงงานเนี่ยก็ที่เห็นก็จะมีชิวด้านหน้านะครับ มีกระจกมองข้าง มีปลอกมือ มีปลายแฮนด์นะ มีโลโก้ Vulcan <laughs> มีกันล้มนะครับแข็งแรงมาก เหล็กเน้นหามาก แล้วก็มีสปอตไลท์นะครับ แล้วก็มีพักเท้าคนขับ มีชุด rack ท้ายพร้อมกับตัวพนักพิงคนซ้อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ของแต่งที่ดูก็คร่าวๆประมาณมีไฟเลี้ยวอีกไฟเลี้ยวแต่งด้วยนะครับ เป็นหัวกระสุนนะครับ ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ3กล978โอ้เลขสวยอยู่นะ978นะครับอารมณ์แบบ789อันนี้978นะครับ รถสวยถังน้ำมันสวยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีบุบนะครับ สีเดิมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ขัดนะ เดี๋ยวผมขัดสีให้อีกทีหนึ่งนี่รถมายังไม่ได้ ขัดสีนะครับ แค่ส่งล้างธรรมดานะครับ รถสวยนะครับนี่ล้อเลอะอะไรสวยเงา หม้อน้ำอะไรเดิมสปอตไลท์มีสปอตไลท์ติดคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ ตัว Vulcan เนี่ยปี 2015 ตอนที่เปิดตัวเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะคร่าวๆนะ ราคาเนี่ยเขาอยู่ที่315,000 บาทนะครับสำหรับตัว Vulcan รุ่น S นะครับ 315,000 บาทนะ ซึ่งถือว่าก็ไม่ถูกนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 650 ซีซีนะครับ แบบ 2 สูบเรียง นะครับ เป็นระบบหัวฉีด แล้วก็ ที่เห็นเขารีวิวกันเนี่ยเขาบอกว่า ช่วงล่างนี้ดีมากนะครับ นุ่มนวลนุ่มนวลแบบแนว big scooter ก็ว่าได้นะครับโช้คอัพเนี่ยวางแบบนี้วางเฉียงๆแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับพวกตระกูลเป็นสกูตเตอร์ก็จะเป็นพวก BMW BMW ตัว 650 นะครับ ก็จะวางโช้คนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็พวก T-Max นะก็จะวางโช้คนอน แบบวางนอนเลย อันนี้ยังวาง 45 องศานะครับ อันนี้ก็ เป็นรถ cruiser ที่น่าขับขี่นะครับระบบเบรกก็เป็น ABS ซึ่งราคารถใหม่อยู่ที่ 300,000 บาทเนี่ย คันนี้ผมบอกให้เลยนะ ราคาเร้าใจแน่นอนนะครับ ราคาคันนี้ผมขายแค่ 135,000 บาทเท่านั้นนะครับ135,000นะโคตรถูก จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเต็มอ่ะแต่ไฟแนนซ์ได้แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับใครที่ อยากจะออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินนะครับ นี่ผมให้ดูเครื่องนะ นี่ข้างในใหม่หมดเลยนะกริบมากสภาพดีท่อสวยท่อเดิมนะครับ ผม ยังไม่ได้ขัดสีนะเพราะว่ารถสีขาวเนี่ยที่อยากจะ ให้ขัดสีเนี่ยเพราะว่าบางทีมันมีคราบขี้ไคลนะของเหลืองก็ขัดแล้วมันก็จะใสขึ้นมา มากกว่านี้นะครับ นี่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็น LED แล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งน้อยด้วยนะแต่กุญแจผมได้มาดอกเดียวนะครับนี่ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 15,150 กิโลนะครับ 15,150 กิโลเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะกับรถปี 2015 รถประมาณ 8 ปีแล้วนะครับนี่ระบบ ABS ทำงานมีไฟชิปให้ด้วยนะหรือไฟอะไร สตาร์ทดับนะครับ เครื่องยนต์ก็สไตล์ พวกคาวาไอ ER 6N หรือว่า Versys 650 ER อะไรพวกนี้นะมันจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับเครื่อง2สูบ650 cc นะครับอันนี้เป็นสปอตไลท์นะครับด้านหน้า มีสปอตไลท์ให้นะครับ ไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนอยู่ก็ไปซื้อหลอดซีนอนหลอด LED ใส่ก็ได้นะครับแต่ โดยรวมแล้วรถคันนี้สวยนะพร้อมใช้ยางเป็นดอกน้ำนะมันเป็นสไตล์ cruiser วินเทจวินเทจหน่อยนะครับภาษีไม่ขาดนะครับภาษีหมด67เลยใช้ยาวๆนะครับ รถก็สภาพดีอยู่นะครับมีมือเบรกข้างเนี้ยงอนิดนึง ไม่รู้ไปโดนอะไรนะครับก็อาจจะไปซื้อไม่กี่ตังค์อ่ะไม่แน่ใจว่าดัดได้หรือเปล่าแล้วก็ มือคลัตช์โทษที <laughs> เป็นคลัตช์นะแต่รถไม่มีล้มนะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยก็ ไม่มีร่องไม่มีรอยอะไรตัวนี้เขาติดแบบแข็งเลยนะ ถังน้ำมันสวยนะครับอันนี้รอยคราบสติกเกอร์นะเป็นรูปดาวเมื่อกี้ผมมือทะลึ่งผมอยากรู้ว่ามันบุบไหมผมก็เลยแคะออกแต่ไม่บุบนะ นี่มันแค่คราบกาวเดี๋ยวล้างออกอีกทีหนึ่งใต้เบาะก็ใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ โอเคกระจกขอบคุณครับ
ครับ คุณจิมมี่ครับ เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ โอเคลูกค้ามาเอาของให้ไฟเลี้ยวด้านหน้าก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่ารถสวยนะรถสวย ให้ดูเนี่ยรถไม่มีล้มนะถ้ามีล้มพวกนี้มันไปก่อนละ พักเท้าอะไร มือเบรกน่าจะไปโดนอะไรตึ๊บ ตรงช่วงนี้ ตัวนี้ไม่ชอบออกได้นะเพราะไม่ได้เจาะนะเพราะว่ามันยึดกับตัวยึดบังโคลนหลังอยู่แล้วไม่ชอบก็ไปแกะออกผมว่า แกะออกมันจะสวยกว่า <laughs> แต่ก็สำหรับคนที่อยากจะใส่พวกสัมภาระเดินทางท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นนะ สภาพดีอยู่นะครับสภาพดีอยู่ยางยังเต็มๆดอกเต็มๆอยู่นะครับ สภาพเครื่องยนต์เนี่ยสวยเลยนะครับ สวยเลยจานหน้า ถูกนะครับ 135,000 บาทกับ KAWASAKI VULCAN S นะครับสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ 0834414111 โอ้ยลิ้นรัวแล้วผมช่วงหลังลิ้นรัว 0834414111 นะครับเบอร์ผมนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันก็จะหารถดีๆสวยๆมาให้เพื่อนๆเลือกซื้อเบาะหนังเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะครับนี่สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะครับ สภาพดีครับสภาพดีถือว่าใช้ได้เลยเพราะปุ่มต่างๆยังไม่ลางเลือนนะครับ ผมว่ารถมันก็ ขับดีไหมหรอ ผมลองขับไปล้างรถดู ก็โอเคนะ ก็สไตล์คาวา เสียงเครื่องยนต์เสียงอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลเลยช่วงล่างนะ ช่วงล่างหลังเนี่ยนุ่มมาก เพราะว่าอาจจะได้เรื่องของขนาดยางที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ เป็นขนาดใหญ่ด้วย แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะ บอกสเปคคร่าวๆของในตัวนี้แล้วกันนะ เครื่องยนต์ก็เป็น 4 จังหวะนะครับ เราความร้อนด้วยน้ำแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ก็ 649 ซีซี ก็ 650 ซีซีนั่นแหละนะครับ จ่ายน้ำมันก็เป็นหัวฉีดนะครับ มีระบบ สตาร์ทมือแล้วก็เกียร์เป็นแบบ 6 speed นะครับ แล้วก็มีตัวช่วยในการหาเกียร์ว่างให้ง่ายขึ้นด้วยนะ ผมก็ตัวช่วยเนี่ยเป็นยังไง <laughs> ธรรมดาขายแต่รถออโต้นะไม่ค่อยขายรถเกียร์เท่าไหร่ นะครับ ยางหน้าหลังก็เป็นยางหน้าเป็น 120 70 18 นะครับ ยางหลังก็จะเป็น 160 60 17 นะครับดิสเบรกหน้าหลังอยู่แล้วนะครับ ขนาด 300 มิลนะครับ คาลิเปอร์คู่ แล้วก็ ระบบเบรกแน่นอนนะครับ เป็นระบบเบรก ABS แล้วนะครับ ความจุถังน้ำมันอยู่ 14 ลิตรนะครับ น้ำหนักของตัวรถ 226 กิโลกรัมนะครับ ความสูงจากเบาะ 27.8 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าคนสูงสัก 155 165 เนี่ยขับสบายนะครับ เหยียบเต็มเท้านะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องของความสูงสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ